สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวกรองแห่งชาตินิวซีแลนด์ได้เผยแพร่รายงานเกี่ยวกับการประเมินภัยคุกคามด้านความมั่นคงข่าวกรองฉบับแรกว่าจีน รัสเซีย และอิหร่านเป็นสามประเทศที่กำลังเพิ่มความพยายามแทรกแซงกิจการภายในของประเทศนิวซีแลนด์รายงานดังกล่าวระบุนะครับว่ากิจกรรมข่าวกรองของจีนนั้นมีทั้งบวกและลบต่อประเทศนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าวิตกกังวลท่ามกลางบรรยากาศทางการเมืองเศรษฐกิจและการทหารในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่จีนนั้นพยายามขยับขยายอิทธิพลอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ปฏิบัติการของรัสเซียตามรายงานข่าวของหน่วยข่าวกรองนิวซีแลนด์ระบุว่าแม้ไม่ได้เจาะจงนิวซีแลนด์โดยตรงแต่การใช้กลยุทธ์สงครามข่าวปลอมที่ส่งผลกระทบต่อการรับรู้ของชาวนิวซีแลนด์บางส่วนโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับสงครามในประเทศยูเครน ด้านปฏิบัติการของหน่วยข่าวกรองอิหร่านจะเน้นไปที่การแทรกแซงทางสังคมกล่าวคือเป็นการสังเกตการณ์และรายงานความเคลื่อนไหวของชาวอิหร่านในประเทศนิวซีแลนด์ให้รัฐบาลในกรุงเตหะรานหรือว่าเมืองหลวงของอิหร่านนั้นได้รับทราบนอกจากนั้นรายงานวิเคราะห์ของข่าวกรองนิวซีแลนด์กล่าวถึงสถานการณ์ภายในประเทศว่าพลเมืองจำนวนหนึ่งฝักใฝ่แนวคิดหัวรุนแรงโดยมีเจตนาหรือศักยภาพที่จะก่อเหตุร้ายอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังไม่พบแนวโน้มหรือสัญญาณบ่งชี้ในส่วนนี้มากนักทั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทั้งสามประเทศซึ่งถูกพาดพิงในรายงานฉบับดังกล่าวนั้นยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับรายงานฉบับนี้นะครับนิวซีแลนด์นั้นที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นก็เป็นประเทศที่ฝักใฝ่ตะวันตกฝักใฝ่สหรัฐอเมริกาแต่ว่าช่วงหลังมาหลังจากที่มีการเปลี่ยนการเมืองเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่นั้นแทนจาซินดาฮาร์เดนก็ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่นั้นเนี่ยก็มุ่งหวังในการที่จะกลับมาเชื่อมความสัมพันธ์กับจีนอีกครั้งหนึ่งซึ่งหลังจากที่รับตำแหน่งไม่นานนั้นก็ได้เดินทางไปเยือนประเทศจีนไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนะครับในการที่จะนำพานิวซีแลนด์กลับไปสู่การค้าการขายกับจีนอีกครั้งหนึ่งก็ต้องดูนะครับจากรายงานข่าวกรองในครั้งนี้ที่ออกมานั้นเนี่ยจะสร้างผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยเฉพาะกับจีนมากน้อยขนาดไหนซึ่งจากรายงานนั้นก็ไปกล่าวหาจีนในการแผ่ขยายอิทธิพลในภูมิภาคแห่งนี้ก่อนหน้านี้นะครับนิวซีแลนด์เองนั้นทางด้านแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาที่เดินทางมาเยือนนิวซีแลนด์นั้นได้มีการชักชวนให้นิวซีแลนด์เข้าร่วมกลุ่มออคัสซึ่งเป็นความพยายามในการสร้างกลุ่มขึ้นมาสกัดกั้นการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกซึ่งก่อตั้งโดยสหรัฐอเมริการ่วมกับทางด้านอังกฤษแล้วก็มีพันธมิตรอย่างทางด้านออสเตรเลียนะครับในการที่จะเพิ่มกองเรือดำน้ำโดยใช้พลังงานนิวเคลียร์นะครับเข้าประจำการในภูมิภาคและก็สนับสนุนให้ทางด้านออสเตรเลียนั้นมีกองทัพที่มีศักยภาพในการที่จะต้านทานอำนาจของจีนที่แผ่ขยายอิทธิพลในภูมิภาคแห่งนี้นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ